หลังจากที่เกมเปิดให้เล่น Closed Beta ที่ผ่านมา ทางผมก็ได้เข้าไปลองเล่นเกม OutlawZ ว่าที่เกมใหม่จากคนสร้างเดียวกันกับเกม WarZ หรือ Infestation Survivor Story ที่ตัวเกมนั้นจะมาจากชื่อเก่าอย่างเกม Outbreak New Dawn ของค่าย Felix Entertainment ที่ได้มาร่วมมือกับค่ายไทยอย่าง อี เอ็กซ์ อี หรือชื่อเต็มอย่าง Electronic Extreme เพื่อหวังจะมาเรียกเหล่าผู้เล่น WarZ หน้าเก่าให้กลับมาสัมผัสกับเกมใหม่อีกครั้ง ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังจากที่ตัวเองได้เล่นเกมไปประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ผมรู้สึกได้ถึงความพังของเกมมากๆ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าพังตรงไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง และก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ หากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่องของผม ผมก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดติดตามให้กับช่อง FewZy กันด้วยนะครับ เอาล่ะ เราไปดูกันดีกว่า ว่าความพังของเกม OutlawZ นั้นมีอะไรกันบ้าง ลำดับที่หนึ่ง Performance ของเกมที่ห่วยบรม ตัวเกมกินสเปคมากๆ ตัวเกมนะครับ พัฒนามาจาก Engine เดียวกันกับเกม WarZ ที่มีการปรับ Texture ของเกมใหม่ให้ต่างจากเดิม แต่เรียกได้ว่าความกินสเปคของตัวเกมเนี่ยทำเอาคนที่หวังจะกลับมาเล่นเกมนี้ต้องร้องกันเป็นแถบ เนื่องจากตัวเกมโคตรกินสเปค คิดดูครับว่าคอมของผมเนี่ย Ryzen ห้า สามพันหกร้อย การ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที แรม สิบหก กิก ยังเล่นแล้วมีกระตุกบ้างเป็นบางครั้งเลยครับ แล้วคนที่สเปคของคอมกากกว่านี้ เพื่อนๆคิดเอาครับว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยจะเล่นได้กันหรือเปล่า ลำดับที่สอง แอนิเมชันของตัวละครที่แปลกจนขัดใจ ตรงนี้ผมไม่อยากจะพูดมากมายครับ ให้ภาพมันบรรยายเอาเอง คนอะไรวิ่งกับกระโดดเนี่ยท่าทางโคตรเหมือนกับหุ่นยนต์ แถมความรู้สึกตอนวิ่งนี่เหมือนกับเราเดินบนพื้นลื่นๆอ่ะ ไม่มีความรู้สึกสมจริงอะไรเลย ลำดับที่สาม ซอมบี้เนี่ยปรับหน่อยไหม โดยเฉพาะเสียงซอมบี้เนี่ยเอามาจาก WarZ ทั้งดุ้น แล้วก็เหมือนพี่แกเนี่ยจะใส่ซอมบี้พิเศษเข้ามาด้วย อย่างเช่นในตัวเนี้ยแม่งวิ่งเร็วชิบหาย ตีเรา สี่ห้า ทีก็ตายแล้ว คือเราไม่ทันได้ตีมันนะครับ เราตายก่อน เพราะอะไรรู้ปะ เพราะแอนิเมชันซอมบี้ของมันอะอยู่ๆมันก็วิ่งมาตีเราได้เฉย แถมยังมีอาการหลอนๆยังไงก็ไม่รู้ เราตีผีอยู่ดีๆใช่ไหม ซอมบี้แม่งก็หันซ้ายหันขวา เดี๋ยวตัวแข็งๆบ้าง วาร์ปบ้าง เดาใจแม่งไม่ถูกเลย ถือว่าสอบตกมากๆครับ สำหรับแอนิเมชันซอมบี้ คือแม่งกากกว่า WarZ อีกอะ ลำดับที่สี่ ระบบเสียงของเกม ระบบเสียงของเกมนะครับ โดยเฉพาะฝีเท้า ผมได้ลองเล่นไปนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือบั๊กหรือเปล่า แต่เวลาผมฟังเสียงเท้าตัวเองเนี่ย ผมรู้สึกว่าเสียงมันค่อนข้างจะเพี้ยนไปหน่อย แบบยังไงอะ เสียงมันเหมือนมีคนคอยวิ่งตามหลังเราอยู่ตลอดเวลาครับ ถ้าไม่เชื่อนะ ลองไปฟัง ก็นั่นแหละครับ ที่ผมอยากจะให้ทางผู้พัฒนาเนี่ยปรับปรุงสักหน่อย ลำดับที่ห้า ลำดับสุดท้าย ระบบของเกมยัดเยียด Microtransaction หรือระบบเติมเงินในเกมให้กับผู้เล่นมากเกินไป ตรงนี้ถือว่าน่าเกลียดมากๆครับ กับระบบ Microtransaction จุดที่ผมรับไม่ได้เลยก็คือ การที่เราสามารถเก็บของไว้ที่คลังใน safe zone ได้เพียงแค่ ยี่สิบห้า ช่องเท่านั้น และถ้าหากเราอยากเก็บของเพิ่มมากกว่านี้ เราจำเป็นที่จะต้องเติมเงินเพื่อซื้อสล็อตของคลังเพิ่ม คือตรงเนี้ยครับ คิดได้ยังไง คุณผู้ชมรู้ปะว่าในเกมอะครับ เขาตั้ง safe zone ไว้ทั้งหมดสี่ที่ใช่ไหม แต่ถ้าคุณจะเก็บของอะคุณจะต้องเดินมาที่ safe zone ตรงกลางเว้ย safe zone จุดอื่นอะเก็บไม่ได้ แล้วถ้าเป็นแบบเนี้ย คุณพี่จะสร้าง safe zone อื่นไว้ทำเพื่ออะไร ในเมื่อมันเก็บของเข้าคลังไม่ได้อะเพราะจุดประสงค์ของคนที่เขาเดินมาที่ safe zone อะคือการนำของเข้ามาเก็บคลังกันอยู่แล้ว แถมเกมยังมาจำกัดสล็อตในคลังเก็บของได้แค่ ยี่สิบห้า สล็อต ใครอยากเก็บเพิ่มก็ต้องเสียเงิน แล้วคุณจะไม่ให้คนอื่นเขาคิดได้ยังไง ว่าค่ายของคุณอะหิวเงิน ถ้าเป็นแบบเนี้ยคุณพี่ครับ ใครเขาอยากจะมาเล่น การมี Microtransaction ไว้สุ่ม skin ซื้อของในร้านค้ายังพอว่า แต่นี่คือเอาสล็อตคลังมาขายให้คนอื่นเขาซื้อ พี่คิดได้ยังไงครับเฮ้ย เอาเป็นว่าทั้งหมดที่ผมกล่าวมานะครับ คือจุดที่ผมอยากจะติทีมงาน อี เอ็กซ์ อี มากจริงๆ กับคุณภาพของเกม ผมหวังว่าตอนเปิดจริงเนี่ยจะมีการปรับปรุงขึ้นนะครับ ขืนดันทุรังทำออกมาแบบเนี้ย ผมรับประกันเลยครับว่าไม่มีใครเขาอยากจะมาเล่นหรอก เอา WarZ แนวเก่าแบบคลาสสิกคลาสสิกมาเปิดให้เล่นเหมือนเดิมยังดีกว่า เพราะแค่ตัวเกมเนี่ย ก็เหมือนไปเอาเกมอย่าง Shattered Sky กับ Last Man Standing มาย้อมแมวเป็นเกมซอมบี้ แถมตัว map ชื่อเมืองต่างๆ ยังเอาชื่อเมืองเก่าๆอย่าง WarZ มาใช้เลยคิดดู ไม่ว่าจะเป็น Clearview Smallville Crystal Lake ก็ลองคิดดูเอาละกันครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็อยากจะมาติตัวเกม OutlawZ ให้ไปถึงหูผู้พัฒนากันสักหน่อย ถ้าหากใครมีข้อเสนอแนะ หรือเห็นด้วยกับผม ก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้ และหากใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไปกับช่อง FewZy กันด้วยนะครับ เราคงจะต้องมาคอยดูกันว่าเกม OutlawZ ตอนเปิดจริงเนี่ย จะมีอะไรปรับปรุงขึ้นไหม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ